สวัสดีครับวันนี้ได้เมนูทอดปลาเค็มครับผม ยังไม่ทันร้อนครับผม เป็นปลาเค็มเป็นปลาอินทรีครับผม ก็ทอดปลาเค็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปลาอินทรีนะครับ นี่ครับใส่จานมา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วทีนี้ก็มาปรุงกันเลยครับผม ก็มาปรุงกันเลยครับผม ปลาเค็มเป็นปลาอินทรีเป็นปลาอินทรีนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยหนึ่งเมนูครับผม ได้อีกหนึ่งเมนูครับเมนูไข่เจียวครับผมใส่ผักชีครับ อีกหนึ่งเมนูครับผม เจียว ทอดไข่เจียวใส่ผักชี ก็ น้ำมันร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขออนุญาต ทอดสักครู่ครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับผม ก็ไข่เจียวผมก็ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมพร้อม เสิร์ฟลงจานครับผม นี่ครับอาจจะทอดไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างหน่อยนะครับ ทอดอาจจะไม่สวยแต่อร่อยแน่นอนครับผม ไข่เจียวธรรมดาธรรมดาก็อร่อยได้ครับผม ก็เสร็จแล้วครับ เมนูที่สอง ก็วันนี้สองเมนูก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ